ทุกคน วันนี้นะทำไมครูถึงต้องมาไลฟ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนแหละ ก็คือว่าในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ มันจะสามารถจ่ายได้พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ทีเนี้ยสำหรับครูอะครูไม่ได้ใบ เขาเรียกว่าอะไรอะใบแจ้ง ใบแจ้งภาษีอะไม่รู้เรียกว่าอะไรอะไม่ได้มา พอไม่ได้มาเนี่ย จริงๆก็พยายามจะหาแล้วนะว่าเอ้ย มันไปอยู่ไหนส่งไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้ ทีนี้ครูก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเนาะไม่ได้รับการยกเว้น แล้วก็เป็นคอนโด ครูก็เลยไปถามนิติคอนโด ผลปรากฏว่านิติคอนโดเขาแนะนำมาแบบนี้ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เขาแนะนำมาดีมากเลยนะ ก็คือมันไม่ได้ใบใช่ไหม นิติคอนโดเขาก็เลยบอกว่า แป๊บนึงนะเขาบอกว่า ให้ติดต่อไปสำนักงานเขตกรมที่ดิน สำนักงานเขตกรมที่ดินนะคะ ที่สิ่งปลูกสร้างนั้นอยู่ แล้วก็เผอิญว่าของครูอ่ะเป็นคอนโด และนิติคอนโดเขาก็คงมีคนถามเยอะแล้วแหละ เขาก็เลยให้เบอร์ติดต่อมา พอเป็นเบอร์ติดต่อแล้วอ่ะเขาก็ระบุไปเลยค่ะว่าให้ติดต่อไปที่ฝ่ายรายได้ ทีนี้พอติดต่อไปค่ะ ผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาให้ add ไลน์มา อันนี้แปลกมากเลยนะ ก็คือเขาไม่ตอบ เขาไม่ได้แบบว่าโทรตอบนะ เขาให้ add ไลน์นะคะ ทีนี้พอ add ไลน์ไปเนี่ย ผลปรากฏว่าเราก็พิมพ์เข้าไปค่ะว่า เอ่อ ตอนนี้นะเราสอบถามก็คือเราไม่ได้รับเอกสาร ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งปีนี้สามารถจ่ายได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็คือขยายมาถึงแค่กรกฎาคม ก็คือพรุ่งนี้แล้วอะ ผลปรากฏว่าพอทักไปว่า ไม่ได้รับนะคะ แล้วเราก็ระบุไปเลยค่ะ ก็คือชื่อนามสกุล ตอนแรกครูก็คิดว่ายังไงก็คงไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่ามันกระชั้นชิดอะ จริงๆคือครูเข้าใจว่ามันน่าจะหาเจอ แต่พอมันหาไม่เจอมันก็กระชั้นเนาะ ก็คิดว่า สงสัยไม่ทันและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลปรากฏว่า ส่งไปประมาณ สี่โมง หกนาที จริงๆเลยเวลางานนะ เวลางานเขาทำแปดโมงถึงสี่โมงเย็น ครูส่งไปประมาณสี่โมงหกนาที ผลปรากฏว่าเขาตอบมา เขาตอบมาเป็นอะไรรู้ป่ะ คือเขาตอบมาเป็นไฟล์เลยอะ ก็คือเราถามไปว่า เอ่อ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ชื่อนี้นามสกุลนี้อย่างเงี้ยค่ะ ผลปรากฏว่าเขาส่งกลับมาเป็นไฟล์เลย พอเป็นไฟล์เสร็จเนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นไฟล์แบบนี้เลย เป็นไฟล์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเป็น คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็มีเหมือนสแกนอ่ะ มี คิว อาร์ code มีตัวสแกนเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะพอสแกนปุ๊บ เนี่ยข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็แจ้งว่าเอ่อพอข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ส่งหลักฐานการจ่ายนะคะ กลับไปที่ไลน์ ให้ให้ส่งหลักฐานการจ่ายกลับไปที่ไลน์เขาก็บอกว่าเนี่ยพอส่งหลักฐานการจ่ายกลับไปที่ไลน์แล้วอ่ะ เขาจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะเชฟในไลน์สองอาทิตย์ปะ ก็คือประมาณสองอาทิตย์ เขาก็จะส่งเขาเรียกว่าใบเสร็จนะคะ ส่งกลับมาทางไลน์ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือครูก็เลยต้องรีบมาไลฟ์ให้ทุกคนให้ทุกคนฟังนะ เพราะว่าหนึ่ง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ สามารถจ่ายได้ถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย สองคนก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดฉันน่ะไม่ได้รับเอ่อเอกสารไม่ได้รับหลักฐานจะทำยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบ ให้คุณกลับไปติดต่อนะคะ อาจจะใช้ search เอาก็ได้เพราะเอิญของครูโชคดีมีนิติตอบมาพอดีเลย คุณก็ลองไป search ว่าสำนักงานเขตกรมที่ดิน ของครูธนบุรีใช่ไหมสำนักงานเขตกรมที่ดินธนบุรี มันก็จะมีเบอร์มา แล้วคุณก็ติดต่อไปฝ่ายรายได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วไลฟ์สั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์นะคะ ก็รีบทำเลยเพราะว่าได้ถึงพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอาเร็วเชฟบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายไหม ไม่เห็น บ๊ายบายค่ะ